ถ้าคุณต้องการที่จะซื้อใช้งานครั้งเดียวจบ Michelin Pilot Sport 5 ตอบโจทย์คุณ เขาเปลี่ยนวัตถุดิบในการทำเข็มขัดด้านหน้ายางเนี่ยเพื่อให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ตัวนี้เนี่ยแหละครับที่จะทำให้การขึงตึงบริเวณหน้ายางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มที่ตลอดเวลา แพลตฟอร์ม Tiresbid ของเราอะครับ ไม่ใช่แค่ให้เพื่อนๆเลือกสรรยางนะครับ แต่ของเราเนี่ยยังมีการบริการเปลี่ยนยางให้เพื่อนๆได้สะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าเรามีจุดบริการเนี่ย60 จุดบริการทั่วประเทศ มีบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านให้เพื่อนๆด้วย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเนี่ย ก็มีบริการจัดส่งเฉพาะยางนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกการใช้บริการเปลี่ยนยางเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นบนแพลตฟอร์มของ Tiresbid ของเราครับ สวัสดีครับ วันนี้คิมจาก Tiresbid นะครับกลับมาอีกครั้งวันนี้เอาใจสายสปอร์ตเลยนะครับคนที่ชอบความเร็วขับรถเร็วๆ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้นะครับคิมจะมารีวิวยางรุ่นที่เพื่อนๆรอคอยกันนะครับ Michelin Pilot Sport 5 ครับว้าว รุ่นใหม่เลยครับ พัฒนามาจากรุ่น Pilot Sport 4 เพิ่งออกหมาดๆนี่เลยนะครับ เดือนมีนาคมปี 2565 นี้เองครับ ก็ถือว่าสดๆ ร้อนๆ เลย ออกมาจากเตาเลย คิมต้องมารีวิวแนะนำเลยว่า Pilot Sport 5 ตัวนี้มันดีกว่า Pilot Sport 4 ยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับไซส์ยางของ Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้นะครับต้องถือว่าเขาตอบโจทย์กับยางตั้งแต่ขอบ 17 ขึ้นไปจนถึงขอบ 19 เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเสียใจด้วยนะครับสำหรับขอบ 16 หรือขอบ 15 นะครับยังไม่มียางตัว Pilot Sport 5 ณวันนี้นะครับแต่ว่าไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะผลิตออกมา ไม่ว่าจะเป็นไซส์ 195 55 เพราะว่าปัจจุบันยังเป็น Pilot Sport 3 อยู่เนาะแล้วก็ 205 50 16 205 55 16 ตัวนี้ผมว่าอนาคตอ่ะไม่แน่อาจจะมี อย่างที่ผมบอกไปมีตั้งแต่ขอบ 17 นะครับ205 4 57 เป็นไซส์ที่เล็กที่สุดสำหรับยาง Pilot Sport 5 รุ่นนี้นะครับ 215 4 57 225 50 17 มีอีกไซส์หนึ่งแถมมานะครับ 215 5 57 ก่อนหน้านี้เนี่ยยางสปอร์ตของ Pilot Sport 4 ไม่เคยทำไซส์นี้นะครับ ตอนนี้ Michelin Pilot Sport 5 มีไซส์ 215 5 57 แล้ว แต่ว่าขอบ 17 เนี่ยไซส์ Popular อย่าง 215 50 17 ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลิตเหมือนกัน แต่ในอนาคตไม่แน่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับอย่างขอบ 18 225 40 18 225 4 18 2 3 5 4 10 18 2 3 5 4 58 ขึ้นไปจนถึงขอบ 19 อย่างพวกรถคู่หน้าคู่หลังที่ไม่เท่ากันอย่างรถ Benz BM นะครับ 2 4 5 4 10 19 2 7 5 3 5 19 Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะตอบโจทย์หมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งใส่ตั้งแต่ยางขอบ 17 ขึ้นไป อย่าง Vios อ่ะรถแต่งอ่ะขอบ 17 ก็ 205 4 57อ่ะมีแน่นอน อย่าง Altis อย่างเงี้ย 2154 57 อย่าง Accord Camry ใส่ 2 3 5 4 58 ตัวเนี้ยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่สายซิ่งนะครับผมว่าในรถไซส์ Vios ขึ้นไปจนถึงรถ Benz BM อะไรเงี้ยมีตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับ Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้ เฮ้ย แล้ว Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้มันใส่เทคโนโลยีอะไรเข้าไปบ้าง ให้มันดีกว่าเก่า แต่ว่าต้องขอเกริ่นนิดนึงว่า Michelin Pilot Sport 5 เนี่ยเขาค่อนข้างโฟกัสนะครับในเรื่องของการยึดเกาะถนนที่ดีมากขึ้นกับ Pilot Sport 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องแยกชัดเจนนะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบสายสปอร์ตหรือว่าต้องการนุ่มเงียบเพราะว่า Michelin เนี่ยค่อนข้างจะแยก segment ที่ชัดเจนนะครับสำหรับ Michelin Pilot Sport 5 หรือว่าจะเป็น Primacy 4 นะครับแยกกันชัดเจน เทคโนโลยีของ Michelin Pilot Sport 5 ข้อที่ 1 เลย เทคโนโลยีแรกชื่อว่าเทคโนโลยี Dynamic Response ครับชื่อค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า Response แปลว่าอะไรตอบสนองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบสนองในการขับขี่ของยาง Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้เนี่ยตอบสนองได้เร็วยิ่งขึ้น คิมเนี่ยเคยเกริ่นไปหรือบอกไปในทุกๆคลิปนะครับว่าการที่ยางเนี่ยสามารถตอบสนองได้ดีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหน้ายางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้า และสามารถที่จะตอบสนองเมื่อเราหักพวงมาลัยซ้ายขวาได้เต็มที่ และส่วนสำคัญของมันก็คือเข็มขัดรัดหน้ายางครับเข็มขัดรัดหน้ายางตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนส่วนผสมใหม่ครับเป็นส่วนผสมแบบไฮบริดไฮบริดเนี่ยของมันก็คืออารามิดกับไนลอนผสมกันเพื่อนๆ ไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยมันมีความเบามาก แต่ว่าเทียบอัตราส่วนแล้วเนี่ยแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเปลี่ยนวัตถุดิบในการทำเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยเพื่อให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ตัวนี้เนี่ยแหละครับที่จะทำให้การขึงตึงของหน้ายางเนี่ย Michelin Pilot Sport 5 ทำได้เต็มที่ทำให้พื้นผิวสัมผัสบริเวณหน้ายางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มที่ตลอดเวลาพอมันสัมผัสได้เต็มที่ตลอดเวลาแน่นอนครับการตอบสนองการขับขี่เนี่ยก็ต้องเร็วตามไปด้วยเพื่อนๆลองนึกสภาพนิดนึงสมมุติว่าหน้ายางเนาะมันมีสามารถมันขยับตัวได้ตลอดถ้ามันหน้ายางมันยุบมันโก่งแปลว่าพื้นผิวสัมผัสบางพื้นผิวบางทีมันไม่ได้สัมผัสกับพื้นถนน เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าหน้ายางเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ แต่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไป Dynamic Response เข็มขัดรัดหน้ายางที่แข็งแรงที่สุดนะวันนี้ทำให้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเกาะถนนแนบสนิทตลอดเวลา การตอบสนองขับขี่ก็ดียิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับ ส่วนที่2นะครับชื่อว่า Dual Sport Tread Design ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องลายดอกยางลายดอกยางตัวนี้บางคนเนี่ยอาจจะดูว่าเอ้ยคล้ายๆของเก่าเลยคล้ายๆ Pilot Sport 4 เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อในเนี่ยนอกจากลายดอกยางแล้วก็จะมีตัว compound ใหม่ส่วนเนื้อยางของ Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้เนี่ยความดีของมันก็คือการสลัดน้ำครับมันเป็นเนื้อยางที่สามารถ anti น้ำได้กระจายออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมผัสพื้นถนนบนถนนเปียกเนี่ยเนื้อยางตัวนี้ก็สามารถที่จะสัมผัสกับพื้นถนนจริงๆได้ดียิ่งขึ้นแม้อยู่บนถนนเปียกส่วนที่2นะครับก็คือลายดอกยางครับลายดอกยางเนี่ยที่ออกแบบใหม่นะครับเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าร่องดอกยางเนี่ยมันมีหน้าที่ในการระบายน้ำเพื่อป้องกันการเหินน้ำลายดอกยางใหม่ของ Michelin Pilot Sport 5 ตัวนี้เนี่ยมีร่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าพื้นผิวสัมผัสด้านบนเนี่ยยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายน้ำดีขึ้นแต่ว่าหน้าสัมผัสเท่าเดิมแล้วก็ยิ่งทำให้ระยะเบรกบนถนนเปียกดีหรือว่าการวิ่งบนถนนเปียกก็ดีเช่นกันแต่ที่สำคัญนะครับบนถนนเปียกเนี่ยไปแล้วบนถนนแห้งก็ห้ามพลาดบนถนนแห้งเนี่ยสายสปอร์ตเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันต้องหนึบเวลาเราหักซ้ายหักขวาเนี่ยมันต้องให้การตอบสนองที่รวดเร็วไหล่ยางเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดพื้นผิวบริเวณไหล่ยางของ Michelin Pilot Sport 5เนี่ยถ้าเพื่อนๆเปรียบเทียบกับ Pilot Sport 4 ผิวยางที่แนบกับพื้นถนนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นพอมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้การตอบสนองเนี่ยมันยิ่งเร็วแปลว่าการที่เกาะถนนบนถนนแห้งก็ทำได้ดีเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของ silica compound แล้วก็ลายดอกยางที่ออกแบบใหม่นะครับเพื่อให้เกาะถนนได้ดีขึ้นไม่ว่าจะถนนแห้งหรือถนนเปียก เทคโนโลยี2ส่วนนี้เนี่ยมันตอบสนองในเรื่องหนึ่งแหละแน่ๆเรื่องการเกาะถนนแต่ส่วนที่2เนี่ยที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของอายุการใช้งานเพราะว่าหน้ายางขยับน้อยเท่าไหร่เนี่ยสมมุติว่าหน้ายางเราขัดสีกับพื้นถนนตลอดอยู่แล้วเวลาเราวิ่งไปข้างหน้าแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับเวลาแก้มยางมันขยับอะครับหน้ายางก็ขยับไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันขยับไปด้วยเนี่ยมันก็ถูกขัดสีด้วยตัวของมันเองแต่ว่าการที่ Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้เนี่ยออกแบบทั้งเข็มขัดรัดหน้ายางที่ดีขึ้นหรือว่าเนื้อยางที่เป็นสูตรที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นก็ยิ่งทำให้อายุการใช้งานของยาง Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้เนี่ยยาวนานเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนแต่แสนโลแน่ๆส่วนอีกส่วนหนึ่งที่คิมไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าสายสปอร์ตเนี่ยชอบอยู่แล้วในเรื่องของความสวยงามก่อนหน้านี้เนี่ย Michelin Pilot Sport 4ครับจะมีแก้มยางครับเป็นกำมะหยี่แต่ว่ามันเป็นเฉพาะแค่สั้นๆเล็กๆโลโก้แบรนด์เฉยๆตรง Pilot Sport 4 แต่ว่ารอบนี้ Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้ทำมาแทบเต็มวงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเพื่อนๆขัดเงานะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโอ้โหลายกำมะหยี่เนี่ยแทบจะเต็มวงพอเต็มวงเวลาขับไปบนท้องถนนเนี่ยมันจะเห็นว่าความแบบแตกต่างว่าเป็น layer ว่าเฮ้ยตรงนี้มันเงาเว้ยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นพื้นผิวธรรมดาเพราะฉะนั้นมันยิ่งเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกและที่สำคัญมิชลินเนี่ยเขาโฟกัสมากๆเขาเข้าใจนะว่าเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยดอกยางตัวเองหมดแล้วหรือยังเขาทำเพิ่มที่เช็คดอกยางมาให้ว่าเฮ้ยดอกยางเราเนี่ยสึกถึงเกณฑ์ไหนแล้วถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูเนี่ยบริเวณไหล่ยางครับของทั้งสองฝั่งจะมีรูอยู่3รูเต็มรอบวงเลย3รูนี้เนี่ยจริงๆแล้วความลึกเนี่ยไม่เท่ากันรูนอกสุดเนี่ยเป็นรูที่ตื้นที่สุด แล้วค่อยๆลึกไปลึกลงไปนะ สมมุติว่าถ้ายางเนี้ยมันสึกไปถึงรูแรกแล้วแปลว่าเฮ้ยคุณใช้ยางไปแล้วถึงระดับหนึ่งแล้ว ถ้าพอลึกไปถึงตุ่มสุดท้ายแล้วแปลว่ายางของคุณเนี่ยต้องเปลี่ยนทันทีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปการตรวจเช็ควัดดอกยางเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องสมรรถนะการขับขี่บนถนนแห้งและถนนเปียกอยู่แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นตัวช่วยนะไม่มีแบรนด์ไหนทำแต่ Michelin Pilot Sport 5 ตัวนี้มี ต่อมาเรื่อง EU Label จริงๆ คือมอกไทยนะ เรามาดูกันว่ายาง Michelin Pilot Sport 5 กับตัวมอกของประเทศไทยแล้วมันจะได้เกรดไหนกันบ้าง อย่างแรกเลยการประหยัดน้ำมัน ถ้าเพื่อนๆรู้หรือว่าติดตามช่อง Tiresbid มาตลอด จะรู้เลยว่ายางสปอร์ต ยางพรีเมียมเนี่ยการประหยัดน้ำมันจะน้อย อย่างยางแบบ T005A หรือว่ายางแบบF1 Sport อะไรพวกนี้อัตรากินน้ำมันจะอยู่ประมาณเกรด E แต่ว่า Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่เกรด C เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสายซิ่งสบายใจได้เลยกับช่วงนี้น้ำมันราคาแบบโอ้โหหูฉีกการประหยัดน้ำมันเนี่ยเทียบเท่ากับยางประเภทยางกลุ่มประหยัดน้ำมัน NSF ไปเลย เพื่อนๆสบายใจได้เลย ตอบโจทย์แน่นอนเรื่องประหยัดน้ำมัน ส่วนที่ 2 เรื่องระยะเบรกบนถนนเปียก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยมันใส่มาตรงนี้หมดแล้วได้เกรด A ไม่มีข้อสงสัยคนมั่นใจได้เลยเมื่อใช้ยาง Michelin Pilot Sport 5 เนี่ยเบรกได้ดีมากกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอนทางมิชลินเนี่ยเคลมว่าดีกว่าคู่แข่งเนี่ยถึง 7 เมตร เพื่อนๆลองคิดดู 7 เมตรเนี่ยดูเหมือนใกล้นะแต่ว่าพอระยะเบรกจริงๆ 7 เมตรนี่ไกลมากนะส่วนเรื่องเสียงอันนี้อยู่ที่ 2 ขีดอยู่ที่มาตรฐานเดิม แต่ว่าผมไปเช็คมาแล้วก็คือถ้าเทียบกับ Pilot Sport 4 เนี่ยมันเดซิเบลมันอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงจาก 68 เป็น 72 ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของ Tiresbid รีวิวยาง เราต้องบอกว่ามิชลินเนี่ยมันตอบโจทย์กับเราไหม ถ้าเราเป็นคนชอบซิ่งมาก ชอบความเร็ว ต้องการยางที่ performance สูงๆ Michelin Pilot Sport 5 เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุด หรือว่าจะเป็นกรณีที่เฮ้ยเราอยากใช้ยางแบบซื้อครั้งเดียวใช้คุ้มอ่ะ ไม่ต้องคิดมากว่าเอ้ยยางมันจะเกาะถนนไหมนะเอ้ยยางมันจะใช้ได้นานไหมนะ พวกนี้คุณตัดปัญหาไปได้เลยถ้าคุณซื้อ Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้ เรื่องการเกาะถนนมัน perfect อยู่แล้ว ส่วนที่ 2 เบรกบนถนนเปียกถนนแห้งเนี่ยอันนี้ก็ดีที่สุดอะมอกรบอกเกรด A แล้วอะส่วนเรื่องเสียงเรื่องความนุ่มเงียบเนี่ยอันนี้คิมต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ point หลักในการที่เราจะใช้ยางสปอร์ต มันต้องมีการทรงตัวที่ดีอยู่แล้ว ความนุ่มมันก็เลยจะ drop ลงนะครับ แต่ว่าความคุ้มค่าต้องบอกว่ามิชลินน่ะเป็นยางที่แพงที่สุดแล้วในตลาด Pilot Sport 5 วันนี้ก็แพงที่สุดแล้วแหละในกลุ่มยางสปอร์ต ถ้าเทียบเท่ากับโยโกเทียบเท่ากับ Bridgestone อะไรแพงสุด แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะซื้อใช้งานครั้งเดียวจบ Michelin Pilot Sport 5 ตอบโจทย์คุณ เพราะฉะนั้นภาพรวมของ Michelin Pilot Sport 5 รุ่นนี้เนี่ยคิมให้อยู่ 5 เต็ม 5 มั่นใจได้เลยว่าเพื่อนๆใช้ยางรุ่นนี้เนี่ย work แน่นอนครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Tiresbid วันนี้คิมขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ